สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีนะ มาพบกับพี่บุ้งกีอีกแล้ว ยังไม่เปิดเทอมเลย ถึงจะเปิด ไอ ดี ก็ต้องเหลือกองเยอะมากๆเลย ขนาดพี่บุ้งกีรีวิวเยอะแล้วนะ ก็ยังเหลืออีกเยอะแยะเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมผลงานของเพื่อนๆ พี่บุ้งกีขอแจ้งข่าวสารให้กับแฟนคลับอีกช่องของพี่บุ้งกีนะ ที่เป็นช่องสตอรี่นั่นเองค่ะ ก็คือละครสั้นเรื่องคุณแม่วัยใสนะ ตอนนี้ก็ลงช้านิดนึงนะ เพราะว่าเครื่องที่ทำคลิปนั้นน่ะมันมีปัญหาค่ะ มันอัดคลิปออกมาแล้วภาพมันแตก ตอนนี้พี่บุ้งกีกำลังรีบแก้ไขอยู่นะคะ ยังไงก็รอหน่อยนะ อี พี เก้า มาไวๆนี้แน่นอนเลยค่ะ และพี่บุ้งกีก็ขอขอบคุณน้องๆที่ให้ความร่วมมือกับพี่บุ้งกีนะ เพราะว่าแต่ละคนที่คอมเมนต์ ไอ ดี มาก็จะมีชื่อเล่นมาด้วยเกือบทุกคนเลยค่ะ แล้วก็โพสต์แค่ครั้งเดียวหลายๆคนก็ทำตามพี่บุ้งกีขอร้องแน่เนาะ น้องๆช่องพี่บุ้งกีน่ารักที่สุดเลยอ๋อ อีกเรื่องนึงค่ะ น้องไมเคิล น้องไมเคิลแววมณีฟังพี่บุ้งกีอยู่หรือเปล่า ถ้าฟังก็คอมเมนต์ ไอ ดี มาให้พี่บุ้งกีใหม่นะ พี่บุ้ง พี่บุ้งกีตามหา ไอ ดี น้องไมเคิลไม่เจอ หรือว่างอนลบคอมเมนต์ไปแล้วก็ไม่รู้นะ ยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกีใหม่นะคะมากันที่ ไอ ดี แรกของวันนี้เลยนะคะ ไอ ดี แรกของวันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องฟ้าที่หามาให้พี่บุ้งกีค่ะ คือไม่ได้ทำเองนะคะ น้องฟ้าขายังไงก็ต้องทำเองนะคะ พี่บุ้งกีรับรีวิวเฉพาะผลงานที่น้องๆทำขึ้นมาเองเท่านั้นค่ะ แต่ก็สวยดีนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากจะได้ ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ผลงานชิ้นแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า เป็นผลงานที่น้องๆทำขึ้นมาเองเนาะ ผลงานชิ้นแรกเป็นผลงานของน้องอ๋อมแอมค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวที่น่ารักมากๆเลยป่ะค่ะ เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาเข้าไปชมภายในบ้านของน้องอ๋อมแอมกันนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะ แต่ก็สวยถูกใจพี่บุ้งกีมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นไงคะ นี่ก็เป็นภายในบ้านนะ ดูสิ เป็นบ้านหลังเล็กๆที่น่ารักมากๆเลยค่ะน้องออมแอม ขอบคุณที่นำ ไอ ดี มาแบ่งเพื่อนๆนะคะ น้องทำขึ้นมาได้สวยมากๆเลย แต่ไม่มีตู้เย็นเนาะ ไอ ดี แรกพี่บุ้งกีก็ยังหิวโหยอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคน ห้องน้ำก็น่ารัก ส่วนทางนี้ค่ะ มีโต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะคอมพิวเตอร์ด้วยน่ารักจังเลยน้องออมแอม และทางนี้ก็เป็นมุมห้องนอนค่ะ บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านของคนโสดนะคะ น้องๆคนไหนสนใจ ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นบ้านที่น่ารักมากๆเลย และต่อด้วยผลงานชิ้นที่สองของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องออนดี้ออนนี่นะคะ เป็นด่านกระโดดสายรุ้งค่ะทุกคน เป็นไง ดูภาพข้างหลังพี่บุ้งกีสีสีสันสดใสสวยงามมากเลย จุดเริ่มต้นของด่านกระโดดก็น่าจะเป็นบ้านโฮมเกิลนะคะ แต่ตามที่พี่บุ้งกีเคยบอกน้องๆนั่นแหละ พี่บุ้งกีไม่สันทัดเรื่องด่านกระโดดเลย ตกตั้งแต่อันแรกเลยทุกคน ก็คือตกแล้วก็ต้องได้บินขึ้นมาใหม่ ตกแล้วก็ได้บินขึ้นมาใหม่เล่นเอาซะพี่บุ้งกีปวดหัวเลยค่ะ แต่ยอมรับนะคะว่าด่านนี้น่ารักมากๆเลยค่ะน้องออนนี่ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชนะนะคะ สวยนะ ขนาดเล่นไม่เป็นพี่บุ้งกียังว่าสวยเลย น้องๆคนไหนสนใจอยากจะมาลองกระโดดดูก็ไอดีขึ้นตามนี้เลยนะคะ เป็นด่านกระโดดที่สวยสีสันสดใสมาก ผลงานชิ้นถัดมาค่ะ เป็นผลงานของน้องเกรซนะคะ น้องเกรซนี่ก็เข้าร่วมสนุกตกแต่งบ้านของน้องคิมค่ะ แต่ระยะเวลาหมดแล้วค่ะ น้องเกรซส่งผลงานช้านิดนึงนะคะ ก็เลยอดประกวดร่วมกับน้องฟ้าเลย เมื่อกี้น้องฟ้าชนะเลิศนะ น้องฟ้าใส น้องฟ้าใสได้รับรางวัลชนะเลิศไปแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ถึงแม้จะหมดเวลากิจกรรมพี่บุ้งกีก็รีวิวให้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผลงานของน้องเกรซนะคะทุกคน ตกแต่งออกมาได้สวยไม่แพ้น้องฟ้าใสเลยนะ ทำออกมาได้ดูดีน่ารักเหมือนกันเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านในบ้าน เฮ้ยสวยมาก สวยจริงๆ ตกแต่งบ้านออกมาได้ดูดีมากๆเลยค่ะน้องเกรซ ไอเทมก็วางสวยของเต็มตู้เย็นโอ พี่นึก พี่บุงกีนึกว่าวันนี้พี่บุงกีจะอดข้าวซะแล้ว ได้น้องเกรซช่วยชีวิตพี่บุงกีไว้แล้วนะเนี่ย ประตูทางด้านนี้ก็เป็นห้องอะไรเอ่ย ห้องห้องเอามีโต๊ะทำงานโต๊ะเดียว อ๋อ ห้องนอน มันกว้างไปนิดนึงนะ <laughs> ใช่ไหมน้องเกรซ น้องคิมทำบ้านให้กว้างนิดนึง <laughs> มันก็เลยดูโล่งๆยังไงก็ไม่รู้ ทางนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนั่นเองค่ะ โดยรวมแล้วเป็นบ้านที่สวยมากๆค่ะ ถ้าส่งผลงานทันนี้สูสีมากๆเลยนะคะน้องเกรซ น้องๆคนไหนไม่เชื่อสายตาพี่บุ้งกีก็ลองเข้ามาดูนะคะ เป็นบ้านที่สวยมากๆเลยค่ะ มาต่อกันด้วยผลงานของน้องเฟียค่ะ เป็นตลาดนัดคนเดินตรงปากซอยบ้านโฮมเกิลนั่นเองค่ะทุกคน ปะ มาเดินตลาดนัดคนเดินของน้องเฟียกันเลยดีกว่า ร้านแรกเลยนะคะ เป็นร้านขายข้าวแกงเจ๊เฟียค่ะ โอ้โห ชอบจังเลยชื่อร้าน ส่วนทางนี้ค่ะ ร้านขายผลไม้ค่ะ ทางด้านนี้มีร้านจักรยานด้วยนะคะทุกคน ต่อด้วยร้านจักรยานก็เป็นร้านเครื่องดนตรีค่ะ มีเค้กของโปรดพี่บุ้งกีด้วย มีร้านเค้กเจ๊ฟาง ต่อด้วยร้านข้าวสวย แล้วก็มีที่เล่นดนตรีด้วยนะคะทุกคน ไหนน้องๆคนไหนสนใจอยากจะมาเที่ยวเดินตลาดกับพี่บุ้งกีไอดีขึ้นตามนี้เลยนะคะ ต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายเลยค่ะ เป็น ไอ ดี ของน้องแซมนะคะ น้องแซมนี่ก็ตกแต่งบ้านโฮมบอยนะคะทุกคน ไม่ค่อยมีผลงานโฮมบอยกันเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ย น่าจะเป็นผลงานชิ้นแรกหรือเปล่าที่ให้พี่บุ้งกีรีวิวเกี่ยวกับบ้านโฮมบอยเนี่ย ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องแซมนะคะ ชอบจังเลย กระป๋องโค้กใหญ่ยักษ์เนี่ยรับรองอิ่มพุงกางเลยพี่บุ้งกี ดีนะยัง ไอ ดี หลังๆนี่ยังมีของกินให้พี่บุ้งกีเยอะแยะเลย ไอ ดี แรกๆนี่ทอดทิ้งพี่บุ้งกีมากๆเลย ไม่มีของกินให้พี่บุ้งกีใจร้ายมากๆ นี่มาดูจุดเช็คอินจุดแลนด์มาร์คของน้องแซมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาบินขึ้นไปดูนะว่าข้างในมีอะไร ข้างในมีชิงช้าด้วยอ่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ไอ ดี ของน้องแซม โอเคค่ะทุกคนยังไงพี่บุ้งกีก็ขอจากลากันที่ ไอ ดี ของน้องแซมนะคะ อย่าลืมนะเวลาคอมเมนต์น่ะต้องบวกกับชื่อเล่นเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ผลงานชิ้นนั้นน้องต้องทำขึ้นมาเองเท่านั้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย